พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ท่านผู้บัญชาการทหารบกครับมีคำสั่งให้หน่วยทหารในพื้นที่เร่งช่วยเหลือประชาชนโดยด่วนครับมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานกองทัพบกร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากและกรมการทหารช่างบูรณาการทำงานร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ช่วยอพยพประชาชนขนย้ายทรัพย์สินไปยังพื้นที่ปลอดภัยจัดชุดเสนารักษ์เดินเท้าเข้าไปช่วยเหลือด้านการแพทย์ในขณะเดียวกันนะครับสถานการณ์น้ำก็ยังมีไหลทะลักเข้าท่วมบริเวณตลาดสายลมจอยชุมชนเกาะทรายชุมชนไม้ลุงขนและพื้นที่ก่อสร้างพนังกั้นน้ำริมแม่น้ำสายที่ยังไม่แล้วเสร็จข้อนี้ก็คือส่วนสำคัญเพราะเขากำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างพนังกั้นน้ำริมแม่น้ำสายแต่ปรากฏว่าน้ำมาก่อน
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยต้องเน้นย้ำในจุดนี้เนี่ยนะครับยังโชคดีที่น้ำยังลดระดับลงไปในช่วงระยะเวลานี้ขณะที่กองพันทหารช่างที่ หกศูนย์สอง กรมทหารช่างที่ สิบเอ็ด นะครับตอนนี้เร่งวางกระสอบทรายขนาดใหญ่หรือว่าบิ๊กแบ็กป้องกันแม่น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านพร้อมทั้งวางกระสอบทรายเสริมคันตลิ่งอย่างต่อเนื่องด้วยนี่แหละครับทันทีที่เกิดเหตุการณ์กองทัพเข้าช่วยทันทีครับ